Chan on the beat.
Yeah, S T S K Y Cool Man RapRhymeFlow motherfucker และกูจะไม่ด่าที่มึงเขาลอกมาเป็นแค่ตัวสำรอง อย่าคิดว่าตัวมึงเก่งใช้สมองอย่าพยองและลำพอง ถ้ามึงคิดว่ามึงเป็นงูแต่กูนี่แหละคือพังพรคิดไปรอบออดิชั่นยังไม่ได้ถึงครึ่งของ skill ที่กูมี ถ้าจะด่าว่ากูเสียงเบาถ้าฟัง track นี้มึงช่วยดูทีเสียงดังกว่านี้ก็ได้โดยเฉพาะคำด่าจะทำให้มึงต้องตายฟรีอายุยี่สิบห้ากูก็ดีใจด้วยแต่โดนเด็กยี่สิบตบแม่งก็น่าไอดีเคยฟังพีนายดีเปล่าไอสัตว์เพราะมึงแม่งน่าสตีนด่าไอเคียซีเฟิร์สไปก็เท่านั้นหน้ามึงแม่งหนาคงไม่หายดีที่แท็ก เอช ไอ ว่าดีใจด้วยนี่มึงต้องการดีใจหรือเอาซีนกูทราบที่มึงว่าพูดจริงโทไอหน้าหีคิดว่าหน้าตัวเมียไฟในก็ไม่น่าจะผ่านหรือมึงต้องการเป็นนวดเนีย ซี พี วาย มือโคตรขยะพูดเป็นคำเดียวก็จะมีแต่เย็ด วาย ดับเบิลยู พี เขาเอื้อนเพลงมึงกี่วิวต้องไม่พูดไอสัตว์กูต้องการเจอกับใครก็ได้มันคงจะตึงกว่ามึงไฟในเขาให้เป็นแรปมึงไปแพมเฮียอะไรของมึงที่คนเขาเฮเขาไม่ได้ถึงมึงเขาแค่ตกใจและตะลึงรู้จักคนนู้นคนนี้ถ้าไม่มีพวกช่วยแล้วใครจะดึงไอสัตว์แล้วใครจะคุย แล้วไม่ต้องมาพูดนะไอสัตว์ว่าจะโดนสำรองตบมันน่าตลกมึงไม่มีค่าพอเพราะจะโดนตัวจริงกบคุย
Chan on the beat.
S H T M C ที่หน้าแตกจะเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวกูตีให้หน้าแตกก็ถ้ายังกระจอกอย่าสอนมาเล่นพี่เพราะว่าเด็กอย่างมึงควรกลับไปเล่นขี้เพลงของมึงมันก็ยังไม่ดังให้กูฟังฟรีๆขอบอกกูไม่ฟังแล้วก็เอาคำสอนของกูไปท่องจำว่าถ้าเพลงมึงกากแบบนี้ไม่ต้องทำเก็บเอา track ของมึงไปฟังเองไม่ต้องเสือกมาสั่งให้กูไปทำเพลงแล้วไอ้เรื่องที่กูเคยก๊อปสไตล์ใครถ้าหนักหัวพ่อมึงก็รีบไปตายไปกระดูกยังเปาะอย่าสอดมาเป็นแทงและกูมีอีกเรื่องพี่อยากจะบอกนายเรื่องที่ บี เอส เค คนหัวกันยกแกก็เพื่อบวชหน้าไฟให้แม่มึงตอนตายทำมาฟิปสลับคำนี่ตอนดิสกองนี่จะดูดแต่กองทิปแล้วกูเย็ดเมียมึงจนน้ำพุ่งปิดปิดทำของมึงเองก็ตั้งแต่ซิฟิลิปมึงไม่ใช่เอลซ่าไม่ต้องมา let it go สิ่งที่มึงควรทำก็คือ let it show แต่ว่าคนอย่างมึงมันเป็นแวนติดโปรแล้วกูบอกกับแอดมินว่านี่มันนุ่มนี่ bro เขาให้มาแรปแต่มึงทำได้แค่ภาพรอบต่อไปไม่มีมึงได้ป้ายหน้าที่ยังบอมสารสิทธิ์ให้เป็นกูก็เพื่อมาตบสวะอย่างพวกมึงให้สิ้นซากไปแค่ wannabe อย่าเทียบกูตำนานไปแค่ตัวประกอบสำเนียกตัวเองไว้และไอ้พวกคำซ้ำมึงควรจะเลิกใช้มันถึงเวลาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูรำคาญที่กูยอมตกรอบมันเป็นแผนกูในซีซั่นหนึ่งซีซั่นเพราะว่าซีซั่นสองกูจะมาคุมกำเนิดมึงพยักโคพยักคาตามด้วยนะโมพุทธายะพอสวดเสร็จเป่าลงกับบาลแล้วส่งมึงลงนรกไปซะยินดีจะเข้าปะทะแก๊งมึงเป็นใครกันวะ ต่อให้ยกมาทั้งครูไม่ว่ายังไงกูก็ชนะ S S T M C กระจอกไอ้เฮียนี่เป็นใครกัน อ๋อแค่เด็กใจแตกมันที่สมปองกับไพวัน สิ่งที่มึงทำผิดแต่คิดแล้วก็วัวแต่กูพ่นคำสแลกตอนด้วยฟิปแล้วก็โฟร์ซาบิดพวกสติไม่ต้องโชว์คำกูฆ่ามึงเป็นผงเอามันเลยแล้วก็โลมึงเป็นศพแต่กูบดมึงจะสดหรือจะจดต่อให้มึงมาเป็นแก๊งก็จะแพ้กูทั้งหมดจะกูกบไม่ต้องเอาไปใส่กดให้สลดมึงจะจดจำไว้ว่ารอบนี้มึงโดนตัวสำรองตบไอ้เหี้ย